สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมนักสะสมคนชอบเหรียญ ทุกคนทุกท่าน ก็พบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง สมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็ยังนำเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก ของรัชกาลที่เก้ามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเช่นเคย เกี่ยวกับความผิดปกติ ของเหรียญชนิดหนึ่งบาทนะครับ เหรียญนี้นะครับชนิดหนึ่งบาท เหรียญนี้จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ จะเป็น คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ ที่เจ็ดนะครับ อี พี ที่เจ็ดทางช่องสมาคม ชาแนล นำเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เหรียญที่ไม่ธรรมดามีความผิดปกติ มาให้ผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็มาดูนะครับ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองรุ่นเก่า จะเป็นแบบไหน ผิดปกติอย่างไร มีความนิยมหรือไม่ราคาซื้อขายเท่าไหร่ ขายได้จริงหรือเปล่า นะครับ คลิปนี้ ก็จะพาเพื่อนๆไปติดตามรับชมพร้อมกัน ก็ไปชมเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็ตามคำแนะนำก็จะเป็นรุ่นเก่าพระเศียรเล็กนะครับ อันดับที่สองก็จะมาดูปีพศ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ว่าไม่ธรรมดา มีความผิดปกติ แบบไหน ก็ไปชมพร้อมกันนะครับ จับแบบนี้นะครับ จะดูความผิดปกติ จับแบบนี้แล้วก็หมุน นะครับ หมุนมาด้านหน้า ด้านพระบรมรูป ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ นักสะสมในวงการเหรียญเขาเรียกว่า เหรียญพระเศียรขวาง เหรียญพระเศียรขวางเหรียญนี้ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จะจะขวางขึ้น นิดๆนะครับ ด้าน ด้านหลังรูปวัดตรงขึ้น ด้านหน้า พระบรมรูปจะขึ้น นิดๆพูดอีกอย่างหนึ่ง เป็นการแนะนำก็คือ เลยขวางนะครับ เหรียญลักษณะแบบนี้นักสะสมในวงการเหรียญเขานิยมกัน ราคาซื้อขายก็อยู่ที่สามร้อยบาทนะครับ แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นเก่า เหรียญรุ่นเก่าถ้าเป็นแบบนิยมจะสวยกว่าเหรียญรุ่นใหม่ ราคาก็จะต่างกันในส่วนของราคาก็แล้วแต่คนซื้อคนขายจะตกลงกันนะครับ ถ้าตกลงกันได้ก็ได้ทำการซื้อขายกัน ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ไม่ได้ทำการซื้อขายกัน นี่คืออความนิยมของเหรียญนะครับ ในส่วนของช่องสมาคม ชาแนล นะครับ ก็ไม่ได้รับซื้อ แล้วก็ไม่ได้ขายนะครับนำมาให้ท่านผู้ชมได้ดู ได้รู้เหรียญรุ่นเก่าตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนถึง อี พี เจ็ด ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ชนิดหนึ่งบาทเหรียญนี้นะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับสภาพก็ยังสวยอยู่นะครับ เหรียญรุ่นเก่า ผ่านการใช้นะครับ ผ่านการใช้ครับนี่ก็คือเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็กปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ไม่ธรรมดา เป็นเหรียญที่ผิดพลาด มีราคาซื้อขายมีความนิยมในวงการเหรียญทางช่องสมาคม ชาแนล ก็นำมาทำคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมนักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไป อี พี แปด สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ